เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะนี้เว่ยชางหมิงและเว่ยเลี่ยง ถูกลูกน้องของจี้ซื่อถังขวางไว้หน้าประตู ขอโทษครับ พวกคุณได้นัดไว้หรือเปล่าครับ ลูกน้องมองเว่ยชางหมิงอย่างระวัง เขาไม่เคยเห็นเว่ยชางหมิง และสองวันมานี้มีคนที่มาขอพบหมอเทพซื่อเทียนฉีที่จี้ซื่อถังมีเยอะมากๆ ดังนั้นเขาเลยไม่กล้าให้ใครเข้ามาง่ายๆ เว่ยชางหมิงรีบพูดว่า สวัสดีน้องชาย ผมคือคุณชายใหญ่ของตระกูลเว่ย ชื่อเว่ยชางหมิง รบกวนนายช่วยไปบอกกับหมอเทพซื่อหน่อย ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมอยู่มหกรรมการแพทย์แผนจีน ผมได้เสียมารยาทมาก วันนี้เลยมาขอโทษโดยเฉพาะ ขอให้หมอเทพซื่อให้โอกาสผมต่อหน้าสักครั้ง ลูกน้องพูดอย่างเย็นชาว่า หมอเทพซื่อบอกไว้ว่าไม่มีนัดก็จะไม่เจอ เพราะฉะนั้นเชิญคุณออกไปเดี๋ยวนี้ นายเกรงใจผมหน่อย ยังไงผมก็เป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลเว่ย ผมบอกว่า ขอโทษครับ จี้ซื่อถังเราไม่รู้จักตระกูลเว่ยอะไรนั่น ออกไปเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้น ผมจะเรียกคนมาแล้วครับ ลูกน้องยังไม่คงยอม ไม่ไว้หน้าเว่ยชางหมิงเลยสักนิด ผลักเขาออกไปตรงๆเลย อย่าสิน้องชาย มีอะไรค่อยๆพูดกัน เว่ยชางหมิงเห็นแบบนี้ก็ร้อนรนขึ้นมาทันที ที่เขามาในวันนี้ก็เพื่อที่จะขอให้ซื่อเทียนฉีได้ช่วยเสี่ยวอี้เฉียน ถ้าหากส่วนล่างของเสี่ยวอี้เฉียนถึงขั้นต้องตัดออก งั้นตระกูลเว่ยต้องแย่จริงๆ จากที่ตระกูลเว่ยดูแล้ว ตอนนี้มีแต่ซื่อเทียนฉีที่จะสามารถช่วยเสี่ยวอี้เฉียนได้ ไม่หวังว่าซื่อเทียนฉีจะช่วยรักษาเสี่ยวอี้เฉียนได้อย่างสมบูรณ์ ตราบเท่าที่รักษาบาดแผลของเขาได้ ตระกูลเว่ยก็ถือได้ว่ารอดพ้นจากหายนะ ดังนั้นเขาจึงฝากความหวังไว้กับซื่อเทียนฉี นี่ทายพ่อของเขารู้ว่าเขาไม่ได้เจอหน้าของซื่อเทียนฉีด้วยซ้ำ เขาคงจะโกรธมากแน่ๆ เหวยเลี่ยง ลูกชายนอกสมรสของตระกูลเหวย ยืนดูเฉยๆไม่กล้าพูด ครั้งนี้พ่อของเขาเหวยหยงเจิ้ง บอกว่าใครก็ตามที่สามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้ จะได้เป็นประธานของบริษัทยาเหวยซื่อ ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาคิดคือขอความช่วยเหลือจากซื่อเทียนฉี แต่ว่าไม่นึกเลยว่าเว่ยชางหมิงพี่ชายของเขาจะมีความคิดแบบเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงเป็นได้แค่ผู้ติดตามและติดตามเว่ยชางหมิงมา เว่ยชางหมิงต้องการพบซื่อเทียนฉีโดยเร็วที่สุด เขาจึงตะโกนใส่จี้ชื่อถังว่า หมอเทพซื่อ พวกเรามีเรื่องจะให้คุณช่วย ขอความกรุณาให้พวกเราเข้าไปเถอะครับ ลูกน้องก็โกรธมาก ผมบอกแล้วว่าไม่ได้เจอโดยไม่ได้นัดหมาย พวกคุณร้องตะโกนแบบนี้ไร้ยางอายเกินไปแล้ว ตอนนี้สื่อเทียนฉีได้วางสายกับเย่เฉินแล้วเดินออกไป เมื่อเดินไปถึงที่ประตูเห็นสองพี่น้องตระกูลเวยสื่อเทียนฉีพูดอย่างเย็นชา ทำไมคุณสองคนถึงสร้างปัญหาให้จี้ซื่อถังของผม เมื่อเห็นซื่อเทียนฉีออกมาเว่ยชางหมิงผลักลูกน้องคนนั้นออกไปและพูดอย่างรวดเร็ว หมอเทพซื่อ ผมชื่อเว่ยชางหมิงตระกูลเว่ย ครั้งนี้ผมมาพบเพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณ สีหน้าของซื่อเทียนฉีดูบึ้งตึงเล็กน้อยและพูดว่า ผมจำคุณได้ ในวันงานมหกรรมการแพทย์แผนจีน คุณดูหมิ่นอาจารย์เย่ และตอนนี้คุณกล้ามาสร้างปัญหาที่จี้ซื่อถังของผมงั้นหรือ เว่ยชางหมิงรีบพูดขอร้อง อย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับหมอเทพซื่อ ในวันงานมหกรรมการแพทย์แผนจีน ผมเองก็มึนๆ ถึงได้ทำผิดต่อเย่เฉิน หวังว่าคุณจะใจกว้างและยกโทษให้ผมในครั้งนี้ด้วย เป็นไปไม่ได้ ซื่อเทียนฉีพูดอย่างเย็นชา อาจารย์เย่มีบุญคุณกับผม คุณทำผิดกับเขามันร้ายแรงกว่าทำผิดกับผมอีก ดังนั้นไม่ว่าคุณจะขอให้ผมทำอะไรให้คุณ ผมก็จะไม่ตอบตกลง เชิญกลับไปเถอะ บทที่ สามร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่ซื่อเทียนฉีพูดจบ เขาก็ปัดมือไล่คน เว่ยชางหมิงตื่นตระหนกและขอร้อง หมอเทพซื่อ ผมขอโทษจริงๆ มันเป็นความผิดของผมทั้งหมดทั้งสิ้น คุณจะด่าจะว่าผมก็ไม่ผิด แต่ว่าครั้งนี้ตระกูลเว่ยต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่นี้ คุณคงไม่ดูครอบครัวของผมถูกฆ่าใช่ไหม ซื่อเทียนฉีพูดอย่างเย็นชา ขอโทษนะ ผมไม่สนิทกับคุณและครอบครัวของคุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผม โปรดออกไป เมื่อได้ยินเช่นนี้ เว่ยชางหมิงรีบคว้ากล่องผ้าจากเว่ยเลี่ยง และส่งให้ซื่อเทียนฉีพูดด้วยความเคารพว่า หมอเทพซื่อ นี่คือน้ำใจเล็กน้อยของผม ยกเหอเถียนขาวชั้นดีชิ้นนี้ มีค่าห้าล้าน โปรดรับไว้เถอะ แต่ว่าซื่อเทียนฉีไม่ได้มองไปที่หยกเหอเถียนขาวนั้นเลย ขนาดกล่องยังไม่เปิดเลย พูดอย่างไม่เกรงใจว่า อย่าว่าห้าล้านเลย ห้าสิบล้าน ห้าร้อยล้าน ผมก็ไม่รับ คุณไปเถอะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ ขณะนี้เหวยเลี่ยงที่เงียบอยู่ด้านข้าง ถอนหายใจเบาๆ คุกเข่าลงบนพื้น และวิงวอนซื่อเทียนฉีอย่างขมขื่น หมอเทพซื่อ โปรดได้เมตตาและช่วยตระกูลเหวยของเราด้วยเถอะ ผมคุกเข่าให้คุณแล้ว เมื่อเห็นท่าทางจริงใจของเหวยเลี่ยง สีหน้าของซื่อเทียนฉีก็อ่อนลงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเหวยชางหมิงแล้ว เห็นได้ชัดเจนว่าเหวยเลี่ยงมีการศึกษาและสุภาพมากกว่า เมื่อเทียบกับพี่ชายที่หยิ่งผยองและหยิ่งยโสของเขา เป็นสองขั้วเลยจริงๆเว่ยชางหมิงจ้องมองไปที่เว่ยเลี่ยงโดยความไม่พอใจในเวลานี้ และสาปแช่งในใจของเขา การเล่นละครของลูกครึ่งนี้เยอะจริงๆ ถ้าแย่งคุกเข่าก่อนเขา หรือว่าอยากแย่งเครดิตของตัวเอง และเอาตำแหน่งของผู้นำตระกูลสินะ เมื่อนึกเช่นนี้เว่ยชางหมิงจึงเตะเว่ยเลี่ยงออกไปและสาปแช่ง นายมันเป็นลูกนอกสมรส นายมีสิทธิ์อะไรที่จะคุกเข่าในนามของตระกูลเว่ย ถ้าต้องคุกเข่าในนามของตระกูลเว่ยแล้วก็ มันต้องเป็นลูกชายคนโตของตระกูลเว่ยอย่างผมที่มีสิทธิ์ เว่ยเลี่ยงถูกเตะลงกับพื้น แต่เขาไม่กล้าพูดบ่นสักคำ แล้วรีบลุกขึ้น ปัดฝุ่นบนร่างกาย และยืนอยู่ด้านข้างอย่างนอบน้อม ตอนนี้เว่ยชางหมิงคุกเข่าและขอร้อง เทพซื่อ ประธานเซี่ยวอี้เฉียน คุณคงรู้สินะ ว่าอาการป่วยของเขามาจากตระกูลเว่ยเรา ไม่ใช่แค่รักษาไม่หาย แต่มันร้ายแรงกว่าเดิม ตอนนี้ตรงนั้นของเขากำลังจะเน่า เขาขู่ว่าจะทำลายตระกูลเว่ย และตอนนี้มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถช่วยชีวิตของตระกูลเว่ยของเราได้ สื่อเทียนฉีรู้จุดประสงค์ของพวกเขาในการมาครั้งนี้ ปฏิเสธอีกครั้งโดยไม่ลังเล ให้ผมไปช่วยเสี่ยวอี้เฉียนเหรอ ผมจะบอกให้ มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทั้งคุณและเสี่ยวอี้เฉียน ได้ดูหมิ่นอาจารย์เย่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงคุณจะพูดให้ใหญ่โต ผมก็ไม่มีทางไป พูดจบสื่อเทียนฉีก็บอกลูกน้องของเขาอย่างเย็นชา เอาล่ะ ไล่พวกเขาออกไป จากนั้นสื่อเทียนฉีก็หันกลับไป และเดินเข้าไปในจี้ซื่อถังโดยที่ไม่หันศีรษะกลับไปโดยไม่ลังเลเลย ถึงแม้จะว่ากันว่าหัวใจของผู้รักษาคือความเป็นพ่อแม่ แต่ก็ไม่ควรกำหนดหัวใจแห่งความดีไว้ที่คนชั่ว ลูกน้องผลักเว่ยชางหมิงและเว่ยเลี่ยงออกทันที ถ้าคุณทั้งสองขวางจี้ซื่อถังของเราอีก ผมต้องโทรเรียกตำรวจ ยืนอยู่ที่ประตูของจี้ซื่อถัง สีหน้าของเว่ยชางหมิงดูแย่มาก นอกเหนือจากซื่อเทียนฉีแล้ว ในเมืองจิ้นหลิง ก็ไม่มีหมอเทพที่เก่งที่จะสามารถรักษาบาดแผลเน่าของเซี่ยวอี้เฉียนได้ ผลที่ตามมาเมื่อความเน่าเฟะและของเซี่ยวอี้เฉียนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เวลานี้เว่ยเลี่ยงถามด้วยเสียงต่ำ พี่ใหญ่ ตอนนี้ควรทำอย่างไร เว่ยชางหมิงมองเขาด้วยความรังเกียจตบเขาและด่า เว่ยเลี่ยง ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว อย่าเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ ไอ้ลูกนอกสมรสอย่างแกไม่คู่ควรเลย หลังจากนั้นเว่ยชางหมิงก็มองเขาอย่างดูถูก และพูดอย่างเย็นชา ข้าจะไปหาคนอื่นเพื่อหาทาง แกกลับไปเองก่อน เว่ยชางหมิงพูด พร้อมขึ้นรถลีมูซีนของเขาแล้วออกไป เว่ยเลี่ยงยืนอยู่ที่นั้นครู่หนึ่งโดยความโกรธและไม่เต็มใจในสายตาของเขา เขายื่นมือเข้าไปในอ้อมแขน สัมผัสกับบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอ้อมแขนมานานกว่าสิบปี ราวกับว่าเขาได้ตัดสินใจบางอย่าง แอบกัดฟัน หันกลับมา และเข้าไปในจี้ซื่อถังอีกครั้ง บทที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ลูกน้องของจี้ซื่อถัง เห็นเว่ยเลี่ยงเดินกลับมาอีกครั้ง และพูดโดยใบหน้าเย็นชาทันที คุณมาที่นี่อีกทำไม รีบไปเถอะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ เว่ยเลี่ยงขอร้อง น้องชาย ผมไม่มีอะไรจะพูด อยากจะพูดตรงหน้ากับหมอเทพซื่อ พูดจบผมก็จะไป ลูกน้องขมวดคิ้วและพูดว่า หมอเทพซื่ออาจจะไม่อยากพบคุณ คุณไม่รู้ตัวเหรอ เว่ยเลี่ยงคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมตะโกนเข้าไปข้างใน หมอเทพซื่อ เว่ยเลี่ยงขอพบคุณ จะพูดอะไรต่อหน้าคุณ ได้โปรดเถอะ ถ้าคุณไม่ต้องการเห็นเว่ยเลี่ยง เว่ยเลี่ยงจะคุกเข่าหน้าร้านคุณตลอด เดิมทีซื่อเทียนฉีได้เดินไปที่ห้องด้านหลังจี้ซื่อถังแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เมื่อได้ยินเสียงของเว่ยเลี่ยง ลูกนอกสมรสของตระกูลเว่ยพอได้เห็นหลายครั้งก็รู้สึกว่าเขามีการศึกษามาก และมีมารยาท และซื่อเทียนฉีรู้สึกว่าสถานการณ์ของเว่ยเลี่ยงในตระกูลเว่ยนั้น สมควรได้รับความเห็นอกเห็นใจ ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของเว่ยเลี่ยง เขารู้สึกสงสารในใจ ดังนั้นเขาจึงเดินออกไป เห็นว่าเว่ยชางหมิงไปแล้ว เหลือเว่ยเลี่ยงคุกเข่าหน้าประตูคนเดียว เลยพูดกับเขาว่า ตามผมเข้ามาสิ ขอบคุณหมอเทพซื่อมากครับ เว่ยเลี่ยงดีใจมาก ลุกขึ้น รีบเดินตามซื่อเทียนฉีไปที่ห้องโถงด้านหลัง ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องโถงด้านหลัง เว่ยเลี่ยงก็หยิบกล่องไม้ทรงเรียวที่ทำมาจากไม้มะฮอกกานีออกจากแขนของเขา จากนั้นก็เปิดกล่องไม้ออกมา เผยให้เห็นโสมขาว เขายื่นโสมขาวต่อหน้าซื่อเทียนฉีด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วพูดออกมา หมอเทพซื่อ โสมหิมะอายุพันปีนี้ แม่ของผมเป็นคนให้ผมก่อนเสียชีวิตไป มันเป็นสมบัติที่เธอรักมาตลอดชีวิต ผมรู้ว่าท่านเคารพอาจารย์เย่เฉินมาก ดังนั้นผมจึงอยากมอบโสมหิมะอายุพันปีนี้ให้กับอาจารย์เย่ ขอให้อาจารย์เย่ออกมาช่วยตระกูลเว่ยให้พ้นจากวิกฤตนี้ด้วยเถอะ ซื่อเทียนฉีตะลึงมองไปที่โสมขาวหิมะขนาดเล็ก มันเป็นโสมหิมะพันปีจริงๆด้วย สิ่งนี้ตนเคยเห็นเพียงคำอธิบายในหนังสือการแพทย์คลาสสิก เมื่อครั้งหนึ่งเขาคิดว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่จริง แม้ว่าโสมนี้จะไม่ยาวเท่าพัด แต่ทั้งตัวของมันก็ค่อนข้างโปร่งแสงอยู่แล้ว เนื่องจากผ่านการแว็กมาแล้ว โสมธรรมดาจะไม่ถูกแว็ก แว็กจนสามารถเห็นได้ชัดเจนว่าต้องมีอายุที่นานมาก นี่สามารถทำให้ซื่อเทียนฉีสรุปได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโสมหิมะนี้เป็นโสมหิมะพันปีจริงๆ คาดไม่ถึงว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง เขาอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความประหลาดใจ นี่ นี่ของคุณจริงๆเหรอ คุณมีวัตถุดิบล้ำค่าเช่นนี้ได้อย่างไร เวยเลี่ยงพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า หมอเทพซื่อ แม่ของผมเป็นชาวภูเขาฉางใบ ตามปู่ของผมบรรพบุรุษของผมเก็บยาในภูเขาฉางใบมาหลายชั่วอายุคน โสมหิมะอายุพันปีนี้คือสมบัติที่สืบทอดมาจากตระกูลแม่ผม หลังจากพูดจบเวยเลี่ยงก็พูดต่อ ตอนนั้นเวยเจิงกางพ่อของผมเพิ่งเริ่มธุรกิจยาและมักจะไปที่ภูเขาฉางเพื่อเก็บวัสดุ เขาโกหกว่าเขาเป็นคนโสดและหลอกแม่ของผม หลังจากที่แม่ของผมตั้งท้องผม เขาก็จากไป ผมเองก็เติบโตที่เชิงเขาฉางใบมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งแม่ของผมป่วยหนักและกำลังจะจากไป เธอกลัวว่าผมจะอยู่คนเดียว จึงติดต่อปู่ของผม คุณปู่คิดว่าผมมีสายเลือดตระกูลเวย ห้ามปล่อยทิ้งไว้ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้พ่อของผมไปรับผมที่ภูเขาฉางใบกับตระกูลเวย ตอนที่แม่ของผมจากไป เธอได้ทิ้งโสมหิมะนี้ไว้กับผม ให้ผมเก็บมันไว้ใกล้ตัวตลอดเวลาในกรณีฉุกเฉิน ตอนนี้ตระกูลเวยกำลังตกอยู่ในความหายนะ ถ้าอาจารย์เย่เฉินยินดีที่จะช่วย ผมยอมมอบโสมหิมะพันปีนี้ให้อาจารย์เย่ ซื่อเทียนฉีตกใจจนพูดไม่ออก เขารู้แค่ว่าเวยเลี่ยงเป็นลูกนอกสมรส แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามีเรื่องราวแบบนี้อยู่เบื้องหลังด้วย บทที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ สำหรับเวยเลี่ยง เขาไม่เคยพูดคำเหล่านี้ให้กับใครในชีวิต ซื่อเทียนฉีเป็นคนแรก นับตั้งแต่ที่เขาถูกพาไปที่ตระกูลเวย เวยเลี่ยงก็ได้รับความอับอายและทรมานจากคนอื่นๆ ตั้งแต่เด็กๆ พ่อของเขาเวยยงเจิ้งเกลียดตัวเอง และเวยชางหมิงพี่ชายของเขาก็เกลียดเขา เขาถูกดุทุบตีและถูกทำให้อับอายมาตลอด และตัวเขาเองก็เคยชินกับมันมานานแล้ว เขาอดทน รอวันที่จะได้พบกับโอกาสที่เหมาะสมในการสลัดสภาพที่มืดมนมาตลอดแบบนี้ เช่นเดียวกับที่ตระกูลเวยกำลังทุกข์ทรมานมาจากภัยพิบัติตลอดนี้ เวยยงเจิ้งก็บอกว่าใครก็ตามที่สามารถแก้ไขวิกฤตการณ์นี้ได้ ก็จะได้เป็นประธานของบริษัทผลิตยาเหวยซื่อ ดังนั้นเขาจึงเอาโสมหิมะพันปีที่ซ่อนอยู่กับตัวของเขาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เพื่อแลกกับการลืมตาอ้าปากได้ โสมหิมะพันปีนี้มีราคา แต่ไม่มีในตลาด โสมม่วงอายุสามร้อยปี หากไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เย่เฉินและเสี่ยวอี้เฉียนแข่งขันกัน ราคาปกติคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้าน และโสมหิมะนี้สามารถขายได้ในราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวนในราคาปกติ เหวยเลี่ยงเอามันออกมาในเวลานี้ และมอบให้กับเย่เฉินด้วยความเต็มใจ เพื่อให้เย่เฉินสามารถช่วยตระกูลเหวยแก้ไขวิกฤต เพื่อให้เขาจะได้เป็นประธานบริษัทผลิตยาเหวยซื่อ ต่อจากนี้ไปจะลบคำสบประมาท สื่อเทียนฉีตกใจกับโสมหิมะพันปีนี้เช่นกัน เขารู้ว่าเย่เฉินมีทักษะในการกลั่นยาวิเศษ และโสมหิมะพันปีนี้จะช่วยเย่เฉินได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาเย่เฉิน ในตอนนี้เย่เฉินเพิ่งได้รับยาที่ส่งมาจากฉินกาง และรวมโสมสีม่วงอายุสามร้อยปีเข้าด้วยกับยาอื่น เพื่อทำยาอายุวัฒนะสามสิบเม็ด ทันทีที่ยาอายุวัฒนะได้รับการขัดเกลา เย่เฉินก็ได้รับโทรศัพท์จากซื่อเทียนฉี ในอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ เสียงที่เคารพของซื่อเทียนฉีดังขึ้น อาจารย์เย่ เวยเลี่ยงลูกชายนอกสมรสของตระกูลเวยต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณ ถ้าคุณสามารถช่วยตระกูลเวยให้พ้นจากความยากลำบากได้ เขายินดีให้โสมหิมะพันปี โสมหิมะพันปี จริงเหรอ เย่เฉินประหลาดใจมาก โสมม่วงชั้นเลิศอายุสามร้อยปีว่าหายากแล้ว โสมหิมะมีค่ามากกว่าโสมม่วงอีก ดังนั้นจึงหายากกว่าด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้นโสมหิมะซึ่งมีอายุนับพันปี ยังสามารถถือได้ว่าเป็นสมบัติของยา เย่เฉินรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเกี่ยวกับโสมหิมะพันปี มันมีบันทึกในตำราเก้าเสวียนเทียนว่าโสมหิมะอายุมากกว่าห้าร้อยปี เป็นสมบัติของสวรรค์และโลกที่มีเรกิ หากเขาสามารถครอบครองมันได้ เขาจะพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเอง ตอนนี้สื่อเทียนฉีพูดว่าในเวลานี้ อาจารย์เย่พูดตามตรง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นโสมหิมะอายุพันปี ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ก็มีอายุอย่างน้อยห้าร้อยปี เย่เฉินตอบและชมเชย ตาแกซื่อ เรื่องนี้นายทำได้ดีมาก ผมกำลังกลั่นยาใหม่พอดี สามารถทำให้นายอายุน้อยกว่าสิบปี ผมจะให้นายหนึ่งเม็ด เมื่อซื่อเทียนฉีได้ยินเช่นนั้น น้ำเสียงที่ตื่นเต้นของเขาก็สั่นเล็กน้อย และพูดด้วยความเคารพ อาจารย์เย่ คุณยกผมเกินไปแล้ว จริงๆนี่คือสิ่งที่ผมควรทำ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ควร เย่เฉินยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่า ตาแกซื่อ ผมเย่เฉินย่างแยกแยะรางวัลและการลงโทษเสมอ นายทำงานให้ผมก็จะไม่ลืมผลงานของนายแน่นอน นายพาเวยเลี่ยงมาหาผมก่อน วันหลังผมจะให้รางวัลแน่นอน หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ตอนนี้นายพาเหวยเลี่ยงมาให้ผมดูว่าโสมหิมะพันปีของเขาจริงหรือไม่ ซื่อเทียนฉีพูดอย่างตื่นเต้น ได้ครับอาจารย์เย่ ผมจะพาเขาไปเดี๋ยวนี้แหละ บทที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ซื่อเทียนฉีวางสายโทรศัพท์และพูดกับเหวยเลี่ยงว่า อาจารย์เย่ตกลงจะพบคุณแล้ว คุณสามารถไปกับผมได้ เมื่อได้ยินดังนั้น สีหน้าเหวยเลี่ยงซาบซึ้งทันที โค้งคำนับซื่อเทียนฉีและพูดว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือที่เอื้อเฟื้อ ซื่อเทียนฉีโบกมือและพูดว่า ผมแค่ช่วยคุณเชื่อมโยงกับอาจารย์เย่ คุณไม่ต้องขอบคุณผม ถ้าอาจารย์เย่เต็มใจที่จะช่วยคุณ คุณสามารถขอบคุณอาจารย์ได้ เวยเลี่ยงพยักหน้าอย่างรีบร้อนและพูดว่า หมอเทพซื่อ งั้นพวกเราไปกันตอนนี้ ซื่อเทียนฉีตอบและเรียกเสินเสี่ยวเจ้า หลานสาวของเขาและพูดว่า เสี่ยวเจ้า เธอขับรถพาเราไปที่บ้านของอาจารย์เย่ เมื่อเสินเสี่ยวเจ้าได้ยินว่าจะไปพบอาจารย์เย่ เธอก็ตื่นเต้นทันทีและพูดว่า ท่านปู่ ไปกันเถอะอย่าให้อาจารย์เย่รอนาน หลังจากนั้นเวยเลี่ยงก็เก็บโสมหิมะพันปี แล้วตามซื่อเทียนฉีและเสินเสี่ยวเจ้าออกจากจี้ซื่อถัง และเข้าไปในรถออดี้ที่เฉินเสี่ยวเจ้าซื้อมา เนื่องจากซื่อเทียนฉีตัดสินใจที่จะอยู่ในเมืองจิ้นหลิง เสินเสี่ยวเจ้าจึงซื้อรถคันนี้เพื่อความสะดวกในการเดินทางกับปู่เสินเสี่ยวเจ้าขับรถ และสิบนาทีต่อมา ทั้งสามก็มาถึงประตูบ้านของเย่เฉิน ซื่อเทียนฉีมองไปที่เหวยเลี่ยงและพูดว่า พี่ชายของคุณมีความขัดแย้งกับอาจารย์เย่ เดี๋ยวพอเจออาจารย์เย่ คุณห้ามเสียมารยาทเวยเลี่ยงพยักหน้าอย่างรีบร้อนและพูดว่า หมอเทพซื่อได้โปรดอย่ากังวล ผมเวยเลี่ยงไม่กล้าแสดงความไม่เคารพอาจารย์เย่ ดี ซื่อเทียนฉีก็รู้ เวยเลี่ยงกับพี่ชายที่หยิ่งผยองของเขาไม่เหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงพยักหน้า และกดกริ่งบ้านของเย่เฉิน เย่เฉินเปิดประตู เมื่อซื่อเทียนฉีและเสินเสี่ยวเจ้าเห็นเย่เฉิน พวกเขาก็รีบโค้งคำนับ และเวยเลี่ยงก็รีบตามไปคำนับและพูดว่า เวยเลี่ยงกล่าวสวัสดีอาจารย์เย่ครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า พวกคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ เข้ามาคุยกันเถอะ ทั้งสามคนเดินเข้าไปในบ้าน ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในบ้าน พวกเขาทั้งสามก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่การตกแต่งในห้องนั่งเล่น นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสามคนมาที่บ้านของเย่เฉิน ดังนั้นทุกคนจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ เย่เฉินอยู่ในชนชั้นสูงของเมืองจินหลิง แล้วด้วยสถานะที่ห่างเหินมาก ทำไมถึงยังอาศัยอยู่ในอาคารพักอาศัยที่ธรรมดาแบบนี้ได้อีกล่ะ เหวยเลี่ยงก็รู้สึกว่าอาจารย์เย่นั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้ ซึ่งเป็นคนระดับสูงที่สามารถประมูลได้ถึงร้อยล้านดอลลาร์ กับอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรียบง่าย เย่เฉินไม่รู้ความคิดของพวกเขาทั้งสาม เขาชี้ไปที่โซฟาและพูดกับพวกเขาทั้งสามคน นั่งลงสิ พวกเขาทั้งสามตอบ และนั่งตรงข้ามเย่เฉิน
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ